มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าสนใจน่าติดตามในประเทศซีเรียครับใน ขบวนเรื่องของขบวนรถสองขบวนสองกองทัพว่าไปเผชิญหน้ากันไปเผชิญหน้ากันลักษณะแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะฮะ ปรากฏว่ากองรถของกองทัพรัสเซียนั้นก็พุ่งเข้าชนรถเกราะ เอ็ม เอ ที วี ของกองทัพสหรัฐ
อืม
นะฮะ พุ่งเข้าชนจนได้รับความเสียหายและมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสี่คน ทางด้านสภาความมั่นคงสหรัฐเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของทำเนียบขาวก็ออกแถลงการดังกล่าวว่าพวกเขานั้นกำลังลาดตระเวนตามปกติใกล้กับเมืองเดริกทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศซีเรียเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาก็เกิดการเผชิญหน้าแล้วจู่ๆเนี่ยนะครับรถของกองทัพรัสเซียก็พุ่งเข้าชนรถของพวกเขา ทางด้านสภาความมั่นคงของสหรัฐก็ออกมาบอกว่านี่เป็นการกระทำที่เป็นการละเมิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความรุนแรงที่สองประเทศนั้นได้ตกลงกันเอาไว้
ค่ะ
ว่ารัสเซียนั้นละเมิดแน่นอนครับทางการรัสเซียก็ออกมาตอบโต้ ทางการสหรัฐทันทีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเนื่องจากว่ารถของขบวนรัสเซียนั้นก็ลาดตระเวนตามปกติแต่ว่ากองทัพสหรัฐนั้นมาขัดขวาง
อืม
พวกเขาก็ดำเนินการในการที่จะฝ่าการขัดขวางนี้ออกไปด้วยการพุ่งเข้าชนนะนี่ฮะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อืม นี่ฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีเรียต้องดูนะครับว่าเหตุการณ์นั้นมันจะลุกลามบานปลายไปหรือไม่นะฮะนี่เป็นการเผชิญหน้ากันแบบเรียกว่าตรงๆเลยทีเดียว